สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูเมย์ไมตาสังสมในรายวิชาแนแนวนะคะวันนี้เนี่ยครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับวิธีผ่อนคลายความเครียดครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูหลายคนเนี่ยเคยประสบกับความเครียดแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าความเครียดเนี่ยคืออะไรความเครียดก็คือสภาวะของอารมณ์ของคนที่ต้องเจอกับปัญหาต่าง เกิดความไม่สบายใจวิตกกังวลรู้สึกกดดันคนเรามักจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดที่ไม่เหมือนกันเมื่อเกิดความเครียดเราก็จะแสดงออกมาทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์พฤติกรรมบางคนเนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายบางคนก็ป่วยง่ายบางคนนอนไม่หลับหากเรารู้วิธีผ่อนคลายความเครียดต่างๆอย่างน้อยก็จะช่วยให้เราเนี่ยพร้อมที่จะรับมือกับความเครียด ได้มากยิ่งขึ้นลองมาดูวิธีผ่อนคลายความเครียดกันเครียดเครียดเครียดบางทีความเครียดก็มาหาเราโดยไม่รู้ตัวแค่เพียงเราหายใจให้ถูกวิธีก็จะคลายเครียดได้หายใจคลายเครียดปกติเวลาเราเครียดเราจะหายใจสั้นและถี่และหายใจโดยใช้ทรงอกบางครั้ง ก็เผลอกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัวทําให้ต้องถอนหายใจเป็นพักๆร่างกายในภาวะเครียดจึงมักไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอยิ่งทําให้คิดอะไรไม่ออกและเครียดเครียดมากขึ้นการหายใจที่ดีกว่าคือการหายใจด้วยท้องช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นส่งผลดีต่ออารมณ์และจิตใจอย่างมาก และช่วยให้คลายเครียดได้ด้วยเงินเรามาเตรียมตัวฝึกกันเถอะครับวิธีการนั้นแสนง่ายครับเพียง '1. ห,หายใจเข้าออกลึกๆสบายๆโดยให้หายใจออกยาวกว่าหายใจเข้าอาจจะใช้การนับเลขช่วยกำหนดจังหวะการหายใจเข้าออกจำไว้นะครับเข้าลึกๆก,กลั้นไว้สั้นๆออกยาวๆสบายๆ 2. ในการฝึกให้สังเกตช่องท้องนะครับเมื่อหายใจออก,กยาวๆให้ท้องแฟบลงเมื่อหายใจเข้าลึกๆให้ช่องท้องพองออกอาจจะคิดภาพนะครับว่าเหมือนลูกโป่องอยู่ในท้องแฟบพองตามจังหวะการหายใจและ 3. แบบฝึกหัดต่อไปนี้ต้องฝึกอย่างไม่ต้องตั้งใจมากเพราะถ้าตั้งใจร่างกายของเราก็จะเกรง็งงั้นเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับให้เราเอามือวางไว้ที่อกและท้องเพื่อสังเกตว่าเราหายใจถูกต้องหรือไม่นั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลายอย่าให้ไหลเกร็งจากนั้นหายใจเข้าออกยาวๆสัก3ามครั้งก่อน คราวนี้เราก็มาทําแบบฝึกหัดกันนะครับอย่าลืมนะครับเข้าลึกๆึกกรันสั้นๆออกยาวๆสบายๆหายใจเข้านับ1 2 3 4กลั้น1 2หายใจออก1 2 3 4 5 6หายใจเข้านับ1 สอง, while, ส,ส,องสามสี่กลั้นหนึ่งสองหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหายใจเข้านับหนึ่งสองสามส,สี่กลั้นหนึ่งสองหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้า <6. S 2> ลองไปฝึกกันนะครับสำหรับจังหวะลมหายใจก็แล้วแต่บุคคลเพราะแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายต่างกันซึ่งตอนแรกผู้ฝึกอาจจะฝึกในช่วงก่อนเข้านอนทุกๆวันวันละ8ถึง10ลมหายใจเมื่อคล่องแล้วก็สามารถฝึกในท่านั่งต่อไปและทำทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะครับเมื่อเราฝึกจนเคยชินแล้ว ก็จะส่งผลดีต่อสติปัญญาอารมณ์ความคิดสร้างสรรค์แล้วความเครียดก็ไม่ใช่เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้อีกต่อไปหากนักเรียนประสบกับความเครียดอย่าลืมนำวิธีนี้ไปฝึกนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย